รายได้หลักมันมาจากนักท่องเที่ยวค่ะ แต่ตอนนี้แย่ไม่มีแขกเลยค่ะ
ทอดกฐินปกติได้เท่าไหร่คะ
ปีที่ผ่านมามันได้30 ล้าน
ปีที่แล้วได้30 ล้าน
ปีนี้ได้58
ปีนี้58 ล้าน
ถ้าจะฉายชัดให้เห็นถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจ คุณผู้ชมครับ บรรดาร้านขายของทั้งหลายคุณเชื่อไหมว่ายอดขายต่อวันเท่าไหร่ ยอดขายวันละ 80,000 ถึง 100,000 บาทฮะ 80,000 ถึง 100,000 บาท
เราจะทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งทั่วประเทศไทย เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ เราจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจชุมชนด้วยเส้นทางแห่งความหวัง ซึ่งพร้อมให้ทุกคนได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยกันบน GSB Guidebook ความพิเศษแรกของ GSB Guidebook คือ เราจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินกับการเดินทางตลอดเส้นทาง ราวกับมีไกด์นำเที่ยวส่วนตัว คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษหากจองที่พักผ่าน GSB Guidebook โดยลด on top ไปจากราคาในแอปจองที่พัก และทุกครั้งที่คุณเช็คอินตามสถานที่ท่องเที่ยวบน GSB Guidebook คุณจะได้รับคะแนนสะสม ซึ่งสามารถใช้แลกคูปองส่วนลดกับร้านค้าที่ร่วมรายการได้ค่ะ รับรองว่าคุณจะแฮปปี้กับทริปดีๆ ราคาประหยัด และอาจจะได้โชคใหญ่กลับมาด้วย แน่นอนว่าความสุขนี้ก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนในชุมชนด้วยเช่นกัน ของดีๆ แบบนี้ต้องที่ไมโม่เท่านั้น ถ้ายังไม่มีอย่าลืมโหลดนะคะ